เกาะกิ่งห้อยเลยนะครับคลิปนี้คนดูเสียดายรังอ่อนนะไอ้นี่มันถ้าจะบ้าวะ <laughs> เกาะกิ่งห้อยเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าน้ำดีหรือเปล่านะครับ ขี่ลุยเข้ามาอย่างเงี้ยนะ เดินไม่ไหว <laughs> ก็เลยลัดไปทางอื่นด้วยนะครับผมเพราะเรารู้พื้นที่ว่ามันลัดได้นะ เป็นป่าใหม่นะครับผมลุยได้ ยังไม่มีโคลนเยอะนะเพราะว่าฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ แดดนะครับ สุดยอดเลยนะครับผมวันนี้ มาเดี๋ยวดูกันว่ามันมีน้ำหรือเปล่านะครับผม เห็นหัวน้ำเลยครับผมมีครับผมปิดตา นะครับก้อนนะนะฮะ ไม่มิดครับผม นะครับผมเห็นไหมฮะขาวๆเปิดแล้วครับเปิดแล้วฮะ ไปดูกันครับผม อือหือพอเข้ามาเลนนี้นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะเห็นเลยนะครับผม พอคุณลุนช่องเลยนะฮะนู่นครับผมเห็นหัวน้ำนู่นนะลอดใบไม้ไปนู่นนะครับ โอ้โหแอมแลมเลยครับผม อ่ะวันนี้ของต้องดีนะครับถ้าของไม่ดีผมคิดว่ามันต้องบินมาต่อยนะ เพราะว่าโอ้โห ช่วงนี้ไม่ว่าผึ้งหรือมิ้มนะครับผมดิ่งใส่อย่างเดียวนะฮะ มองตรงนั้นไม่ค่อยเห็นหัวน้ำนะครับผมพอมาแถบเนี้ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ยังอยู่ก็ประมาณ เมตรเกือบสองเมตรนะครับผมห่างจากมิ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉาะไปนะครับอันนี้น้องๆมือใหม่นะครับผม อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับจุด ตอนนี้นะครับต้องจุดก่อน ถ้ายืนเหนือลมนะยิ่งดีตอนนี้นะครับเพราะว่า หนึ่งเราไม่ต้องไปเป่ามัน ควันนะนะบางทีเนี่ยไปหามิ้ม นี่ฮะควันไปโน่นเลยนะไปหามิ้มเลยนะครับ ห่างประมาณเกือบสองเมตรนะฮะ มิ้มดิ้นกันนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันดิ้นยังไงนะครับ มันเปิดออกหมดเลยหดหมดเลยนะครับ หัวน้ำนี่บอกอือหือ สวยนะครับผม แค่ควันไป สะกิดหน่อยเดียวเนี่ยนะครับผม คือมันก็ตื่นนะ แต่ถ้าเราก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเข้าไปเอากรรไกรหนีบเข้าไปเรื่อยๆวันๆเนี่ย หมดครับผมดิ่งมาหาหน้าเราเลยนะครับเต็มมือเต็มหน้าเต็มตานะครับ เวลาตีเราก็หา ยืนเหนือเหนือลมสักหน่อยแล้วก็จุดนะครับให้ควันไปโดนนะครับผม หรือถ้าอยู่สูงเนี่ยหาไม้เล็กๆก็ได้เสียบครบน้อยๆนะ อย่าอย่าไปลมใต้รังนะครับผมมันจะตายนะครับต้องให้อยู่เหนือลมและควันไปโดนคนขึ้นก็ขึ้นไปนะครับ ไปเฉาะไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยๆไปยิบนะครับผม ยังห่างอยู่นะ ตอนนี้ก็ขอเข้าเลยนะครับผมเข้าเป็นช่องเลยนะฮะ <laughs> พอมันตื่นแล้วเราก็โอเคใจเย็นได้นะครับ ผึ้งก็เหมือนกันถ้าโดนควันนะครับผมก็เปอร์เซ็นต์ที่จะต่อยเราเนี่ยมันน้อยหน่อยนึง แต่หน้านี้ผึ้งมันจะดุกว่ามิ้มเนี่ยไม่รู้กี่เท่าเลยนะครับ แล้วก็เวลา เวลาบางทีขึ้นไปเงียบๆเนี่ย บางครั้งนะครับขึ้นไปเงียบๆไม่ต่อย เกือบถึงรังก็ไม่ต่อย แต่พอโบกเท่านั้นแหละนะครับผม สวนเข้ามาเต็มเต็มมือเต็มหน้าเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับน้องๆโอ้โห หน้านี้มันจะเป็นอย่างนั้นส่วนมากเลยนะครับถ้าไม่แตกมาต่อยก่อนก็ ตอนโบกปุ๊บสวนนะฮะ พอสวนแล้วก็โอ้โห ผมเนี่ยเจอประจำนะครับ เมื่อสองสามวันนี้ปีแปะก็โดน เห็นเงียบๆนะครับอย่าประมาทนะฮะ ผึ้งหลวงนะครับผม ต่อยเสด็จครับ อย่างน้อยเราก็อย่าไปทิ้งควันนะถึงก็มันจะต่อยมากต่อยน้อยก็แล้วแต่นะฮะ สวยมากอะ บอกหน้านี้นะครับน้องๆถามผมก็ตอบบางทีตอบไม่ถูกเพราะว่าจังหวัดนึง มันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างบ้านผมเนี่ยเขตเนี้ยมีน้ำเยอะ นะครับมีมันนะฮะแต่มันหายากผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตมองสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะมองส่วนใหญ่ก็คือเป้า เป้าใหญ่ก็คือผึ้งหลวงนะครับผม ก็ไม่ค่อยได้สนใจมิมเท่าไหร่นอกจากเราไปเจออันนี้ผมขี่รถมามองเห็นนะครับผม ในเมื่อเจอก็โอเคนะครับ งามจริงๆ อ่ามาแล้วครับผมกลีบเรียบร้อยพร้อมตัดนะครับ อันนี้ให้ชมสักหน่อยหนึ่งนะครับผม สวยมากนะครับอย่างนี้ก็กรอบมาประมาณ สิบวันนะครับผม สิบเอ็ด สิบสอง หรือสิบสามวันนะประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าถ้ามีหัวน้ำเนี่ยมันจะถอดไวมากนะครับ เห็นไหมความใหญ่หัวน้ำมัน บอกโอ้โหสุดยอดเลยรังนี้นะฮะ มาขอตัดกันดีกว่านะครับผม งานนี้ไม่ต้องพูดถึงครับผม <laughs> รัดเต็มเหนียวนะฮะ อื้อหือสุดยอดมาก ไม่เคยเจอแบบนี้เลย นะครับ เขตนี้น้ำสวย เห็นไหม ผู้ชมเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะครับผมมันจะเละนะฮะ นี่ครับผม อือหือความโปของมันนะฮะ ใหญ่มากนะครับผม นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆลูกค้าที่เขาสั่งผมนะฮะ ขี่เอาไปให้เลยนะครับผมถ้าเป็นในเมืองนะครับผม เนี่ยครับผมขี่ไปส่งถึงที่เลยฮะแต่ช่วงนี้ตัวอ่อนเนี่ยมันส่งไม่ได้นะครับบางทีอยู่ในรังเนี่ยมัน มันมันมันร้อนอ่ะนะครับผมในกล่องไปรษณีย์นะครับอันนี้ก็จะเสียท่าสักหน่อยหนึ่งนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับผมอือหือ บอกว่าโปรจริงๆนะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็เดี๋ยวไปหาผึ้งกันด้วยหากันต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวยจัดนะครับผมเขตนี้น้ำมิมถ้าเจอ สุดๆนะครับผมแสดงว่าน้ำแถวเนี้ย เยี่ยมมากเลยนะครับ นี่ก็ถือว่ารังใหญ่เลยนะครับผม ไปขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับผม อันนี้ไม่ได้เอาใจโลกสวยนะครับผม คือผมบางทีกินไปแล้วเอาไปกินนะครับแบบ บางทีไม่ค่อยมีคนกินมีผมพี่มิวนะฮะมนุษย์ป้าก็นานๆที อันนี้มันเบื่อนะครับผมในเมื่อเราไปแล้ว คนกินไม่มี บางครั้งนะฮะเราก็ อืมปล่อยมันนะครับผมทำแบบเนี้ยนะฮะ คลิปนี้คนดูเสียดายรังอ่อนนะครับ <laughs> ไอ้นี่มันถ้าจะบ้าวะ <laughs> โอเคนะครับไม่ว่ากัน นะครับผม นี่เนี่ย หมายไว้หมายไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะน้ำมันจะโอเคอีกเปล่านะครับ แต่ถ้าอยู่ก็โอเคอยู่นะฮะอันนี้ขัดไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้มันก็จะเจิมนะครับเจิมติดนี่เลยนะครับผมน้ำนะ เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยก่อนออกผมจะเขย่าตรงจุดนี้นะครับผมคือให้มันร่วงลงมาแล้วก็ ให้มันบินแล้วมันก็จะจับที่รังนะครับ มิ้มห่วงตัวอ่อนมากกว่า มิ้มกับผึ้งนะฮะห่วงตัวห่วงตัวอ่อนมากกว่าน้ำนะครับผม ถ้าห่วงน้ำมากกว่ามันหนีนะครับ นั่นแสดงว่ามันห่วงตัวอ่อนห่วงลูกมันนะครับผม นี่ผมเขย่านะฮะ ให้ตัวบินนะครับผมพอบินแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ที่รังนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่าเข้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไปขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับเดี๋ยววันหลังผ่านมาผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ นี่ก็อีกรังนึงนะครับผม เกาะ ปลายยอดไผ่เลยนะฮะ น้ำก็พอมีอยู่ข้างบนนะครับแต่มันเกาะห้อยมาซะแล้วนะ ต้องรออีกสักหน่อยหนึ่งครับผม ต้องโน้มกิ่งไผ่ลงมาครับ สูงอยู่นะครับผม